เขาวางสิเด็กคนปีนี้นะ เขาว่าให้สาวบริสุทธิ์ไปนำกันสี่คนพะนะ ไปฮอดแล้วไปหันหลังใส่กัน กองก้นขึ้นทั้งฟ้าตะไคร่ไปปักพะนะมันยังสิเศร้าตก นั่นล่ะ บ่สั่นกับซุ่มบ่มีผัวนั่นนะ ถ้ากันไปปักซะดิ จังสิเศร้าตก ให้หมอลำไปนำซะเนี่ย อารักขา
มากก็เอาซุ่มมามีผัวล่ะซุ่มขาดเขินนั่นล่ะไปเฮ็ดก็ได้มันค่อยขัง ต้องให้ผมไปสอดแนมน้ำมันค่อยขังคัก
ไปอยู่ทางใดเขาห้ามไปน้ำ
อยู่ทางหลัง
โดยเฉพาะแม่หลองเนี่ยห้ามพลาดไปเด็ดขาดต้องไปน้ำมู อาจารย์สวนเอลซิงวรมาจารย์มาแค้น เมืองอีสานเมืองขอนแก่นเฮา มาแค้นจำราชท่านจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เสียงแค้นนบสินเสียงพิณยำโอยเอกลักษณ์คาลำแพงไปอีสานเมืองอีสานเฮานี่เมืองดินดำน้ำซุ่มป่ากุ้มบ่อนคือแขแกงหางปลานั่งห้องคือขางฝรั่น กันว่าจะแกนห้องปันฝ่าลงบนยาเสเลลืมถิ่มพ้องพันพี่น้องเก่ายาเสละโคเสือไปลงย่องพูนดี ยาเสเลลืมถิ่มพักกระเดาก็เก่าบัดไปดาราปล่อยจังสาวถึงมือสิบนิ้วของโบขามหมอลำธีรวัฒน์ขอกราบนมัสการเถระโนเถระทุกรูปทุกองค์ขอกราบเรียนทางพระบาทประธานเมือง ท่านผอ. ท่านนายกท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ตลอดถึงปรักษาการสงานเบอร์สุกรรมสุไฟมือสิบนิ้วของโบขาขอกราบขอไหว้คณะศรัทธาญาติพี่น้องชาวบ้านโนนสมบูรณ์ของเฮาบ้านใกล้เรือนเคียงผู้มีจิตเป็นไทยผู้มีใจเป็นบุญเป็นมหากุศลอีกรอบหนึ่ง ของที่เราได้ย้อนร้อยถอยหลังเข้ามาซอยการซอยงานพี่น้องชาวบ้านโนนสมบูรณ์ของเฮาแต่ว่าเปลี่ยนเมียใหม่แม่ ผู้งามบางคนพี่นี่น่ะ เคยล่ำใจกันจักเทียเนี่ย เฮ้ยเอาพูดจังสี่ใช่ไหม จังเกิงก่อนพะนะ อาจารย์เพ็ญศรีเสียงเสน่ห์ เอาละในรูปแบบของหมอลำกลอนประยุกต์ว่ามีอย่างมาฝากพี่ตอนน้องนอกจากเสียงลำ นอกจากเสียงแคน มาฝากพี่ตอนน้องฟังสบายๆตามสไตล์หมอลำธีรวัฒน์ยกแรกแขกหมานก้อนสิไปนามาหลังให้หมอลองหมอลำไหวอ้อยยาคู่เป็นละการธรรมดาสะก้อนคุณแม่ โอละนอ เอาละหานี่มาล่ำโคล่ำก่อนขนาดไม่ก่อนอื่นก็ขอสำรวมจิตสำรวมใจสำรวมกายสำรวมวาจาไว้สากร ระลึกถึงคุณบิดรมารดาอาคุณครูบาอาจารย์สอนผู้ประสิทธิ์ประสาทให้แล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ คุณพระพุทธรัตนไตรยัง คุณพระธรรมรัตนไตรยังสังฆรัตนไตรยัง นี่คือคุณมสีรัตนไตรวากุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโอโคตโม จังว่าคุณเอ๋ยคุณบาสีอาริยเมตไตรโย ไอ้ข่อยเด้อพี่ไอ้ข่อยเด้อ ล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบัง จงมากัง ให้มาเหลี่ยม mor lam ไว้ ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ ให้ค่อยแข็งมือละ10 เทียบนได้อพี่ไอ้ โอ้ ละนอ พระคุณ ได้บละใหญ่เสียเฮา มันบ่เป็นตำลามบท เฮ้ยเสียแฟนครับ อาลานี่ลาวาสาธุเด้อลาวาสาธุเด้อข้าขนบน้อมนี่ไปทูลเกตเกษานึกถึงคุณครูบาให้แผ่กลมโปเก้าคุณนันเดคุณประสงค์องค์เจ้าทางสามให้มาเลี่ยมให้มาเทมแถบข้างคุณแก้วสู้ประกันไปไปเปิดไปทุกด้านในเท่าละทัวโลกาขอให้มาสู่สักกะซอยละปองปกปองสองคือเจ้าปิดาพ่อแนบแม่ลูกเข้าไปละแผ่นพื้นย่ำเขาว่าก่อนวันนี้เด้อวันนี้ลูกเดือดร้อนมารำมาซอยงานบุญความบาคุณทางลายให้ในละนำลำบาให้มาเทียมข้างให้มาเทียมขาเวลาลำลองเอวมือนี้เสร็จลาพุทโธพิลาแล้วจะมาขึ้นสู่องค์ขอเสินเดเสินไปเบิดสู่ส่งของขอบจากวันในบาดาลหูที่ผู้ดังแก่ประสงค์มุ่งอย่าได้มีในยุ่งให้รำว่าดีขากันมือนี้ลาลำเสียงกันอย่าได้พิขบาดพังหลังหน้าอย่าลงให้คนสาขานาแมนปอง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 ให้เท่าทั่วปัตตภีคนลาบาสีอาริยเมตไตยาสิไลวางเว้นยาได้มีละเว้นต่อสนองน้ำคำซอยให้มาคอยผู้พิทักษ์หาเวลาเอาเอ้ยก่อนยาสิได้ขาเดินลาแบนเดือดร้อนระบทระบาดการแสดงให้มาเป็นมาสู้ลำดูกับผมบางให้มาเป็นทางให้จะลงอะไรทางอื่นผมดันเด้อก็ยิ่งไปต่อสู่ความรู้ให้เดียนไหล ขอเชิญเดอเชิญพระเทพประทอนไทยสถิตแทนเดียนสวรรค์เวสสุวรรณอุสาลาเมฆราดวงซอยให้มาคอยลิงเอี่ยมเทียมชิงยาได้หังจงละมาแบ่งหนทางให้ผู้ขานึกได้ให้ไว้ริวเลียนไหลให้ไว้ริวเลียนไหล เอาอันในมือนี่เป็นละมันเต่านี่เอาละบุญคุณพอคนมาสออันเห็นติมคุมขัวสนามคนไหลมาจังหน้าไปห้องโฮโซบุญตัวเดชคุณของผมกระบูที่มาวันนี้ปราบดีมาเร็วคนกระเซวเน่นอังล้อนานเออตะปังมือนี่ไปคอยถะเบิงบุญปางนั้นละว่าจังผมได้เด้อพ่อแม่ก็ดีใจเพิ่นนั่นเออกะพากันโยกพามกันโยกกระโปกห้ามาเต้นมือนี้ละข้าสิได้เห็นคนโกขาบ้าลำสกวันสมควรเด้อพี่น้องขาฟังอาเร็วจีเอาฟังคักคักพวกเจ้าขาเบิ่งอื่นสิเสียนได้สิเสียใจตามหลักว่าได้ฟังลำหน่อยแม่เอ้ยแม่สวยเอามาพวกเจ้าให้กลับคืนเมื่อเปลี่ยนผู้อยู่กันให้ทากมาลาพร้อมสู่คนผมได้มาพบพ่อแม่กาบุญหลายมาฟังสากกระเทือละเดียวปีนี้เดือนละที่ผู้ปีละขากะฟังสายาปากจิตเบิงอย่าไปเก้าซาไปหันหน้าฟ้าปนทนดูกำเด็ดกำเผาหัวเดียวโตรัดประเด็นซ้ำป่านมาอดนันเนวซาไปไปหาข้าไปหิวขึ้นยืนคำอยากได้ลาผมมาลำถึงลาปนบพองไปกระเทลาจังพองขอจนทานเลวลาตาสวดพ่อบอสวดพ่อบอขลออ้อยเบิดดีดจนไม่อิดพอแห้งตั้งไฟสมในความเบามือนี้ลาสมใจเจ้าไปได้ความอยากพวกจะกว่าได้พักไปขมาเร็วด่างใบมาฮอดเร็วฟังเบิ่งให้บ้านคักยังละกะตักเต็มด้านโมขันจะรอไว้เป็นจังได้ทางนำละจะได้ทางนี้ได้ยินผมลำบอกอย่าหาร้อนเด้อมือนี่สิถีลำนับก็สิถีลำนำก่อน วันบ่ท่านออกมาได้ปีนี้นะมันอิ่ม <laughs> มันซิมกับปุ่นท่านพระอ๋อหลายหัวบนเนาะ ปาจีซิมแต่ละมาดังแสบปนมันอดใจไม่ไหวซะเนี่ย ตีหาหัวไหม ตั้งแต่ซิม <laughs> มันอื่นมันไกลดอก ผอ.ก็ได้เป็นพี่ชาย เอ๊ะ ไปเอื่นพอ คุณพี่ผอ.ผอ.หรือว่าผู้อำนวยการนี่ล่ะ เมื่อนี้ถือว่าฮะ ว่ามันผัวอีหวันเด้ <laughs> ทางบ้านคอยปุ่นจะเป็นผัวอีหวัน อันนี้ผู้อำนวยการ ท่านผอ.อาทิตย์ถือว่าพี่น้องมาเมื่อนี้ถือว่ามารวม มุทิตา จิตกับทางท่านผอ.ตอนการเกษียณได้ไหมงานเดือนขัน ที่ปรึกษาใช่ไหมบ้าเนี่ย แม่นบ่พอ เป็นผู้รักผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่ใจดีผู้ทำคุณประโยชน์แก่ลูกๆหลานๆแม่พิมพ์ของชาติท่านผู้อำนวยการเอาละยกแรกแหกหมาน
ท่านผอ.เอ้ยกะฉันมีรางบอกรางวัลนี่อย่างกะมาแบ่งให้หมอลำหมอแคนเฮ็ดให้เป็นตัวอย่างเพิ่นประชาชนเฮาเบิ่งในเด้อท่านผอ.ก็ได้
ตาเหียนเนียนดากอดควาดตาเหลี่ยมเหลี่ยมเนี่ยก็จะมันเบาเป็น <laughs> ยกแรกแหกหมานไหวอ้อยยกคู่ ถือว่าเป็นหลักการธรรมดาของหมอลำคู่ลำก่อนขนาดไม่ถามหมอลองหมอลำผู้ใดเขินหันมาจังสี่บาละลึกถึงคุณบิดอนมันดาคุณครูบาอาจารย์ไปว่าศิษย์ผู้นั้นลบศาสตร์ประมาทคุณเรียกแล้วว่าสีดังสีดีสีเจริญไปทางหน้าบ่ได้มือ10 นิ้วของโบขาหมอลำธีรวัฒน์ขอยกไว้เหนือเก่าทเวเหนือหน้าผากเพิ่นว่าเจียมผีเฒ่าเจียมเจ้ายืนยาประบืนตัวเป็นคนผู้น้อยยามบิศกสีต้อยต้องมีคู่มีบาต้องกราบไหว้เว้าหาเถิดคุณมันจังแม่นเพิ่นว่าลูกเต้าลืมคุณพ่อคุณแม่ในเพิ่นว่ามันบ่ดีลูกศิษย์นี่ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเฮ็ดมากก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่กับบ่ตายดอกเนาะพอลีเอ้ยคนดีไปใส่กับบ่ตั้งแต่โมยาสเป็นคนรู้ผิดหีดผิดของ ให้ไปตามทำนอ อาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นคนปอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เท่านี้เป็นไข่ลากสัตว์ เพิ่นว่าศิษย์น้ำพอเพิ่นว่าก่อน้ำครูผู้ใดดูผู้นั้นได้เถิดทุนไว้ จะแม่นดี มาหุ่นได้กันเบิดแท้เป็นผู้สาวบันได
ว่าแม่นหนาท้องได้แมนเหมือนนี่
ตาเหลี่ยมๆนะเจ้ามันอ่อนจริงดี คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจันนันจักนี้ทุกอย่างบ่มีเสีย ส่วนโมฆะบ่เป็นศิษย์ลืมคุณศิษย์เถิดทูนบูชาไว้บอกคือคนบางคนมันสอนมาได้ดีแล้ ลืมความหลังบ่ตั้งเทียงลำจนมีเสียงจากไพศาลตั้งแต่เข้าบัดความเว้าพ่อเพิ่นอยู่ดาว พ่อตัวเอ้ยส่วนตัวผมธีรวัฒน์บ่เคยเว้ากล่าวราวดูถูกให้เสียหาย ลำมือนี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมนิโรธมาแนมนำส่องทางเห็นแจ้ง มาเป็นแสงเทียนไตเป็นแสงไฟแจ้งสว่าง คุณครูบานำทางเป็นแสงไฟนอส่องแจ้ง ให้ลำลองแม่นมวนดีเนเด ไปนอโอ้ยนอนอ โอ้ย น้ำ เจ้าเสียแดงเนี่ยมันคือผู้สาวเก่าเคยแต่ นั่นมันหัวจักใจเนาะเท่าเนาะ เอาอันนี้ รักนะจุบจุบ ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อคุณพี่เด้อ ให้ได้ผัวเศร้าคนผู้เด้อ
น้องไผ่
แต่แม่ต่อเขาจะขวางเบิดสอันเอารถ ขอยกไว้เหนือเก้าทเวเหนือหน้าผากอันมาไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้พี่ไหว้น้อง ไหว้สุผู้สุคนกราบนี่ไหว้นี่ไหว้พระแม่เมตตาจิตเมตตาใจเพื่อลูกลูกหลานหลานมาน้องมาล่ำทั้งสองเฮ็ดสลางพังภาพเฮ็ดประจบประกามเม็ดบัดถือหูถือตากระวังว่าพ่อแม่พี่น้องเสียไพ่ลูกอภัยหลานเพิ่นก็ยังว่าให้ก็อยาปฏิดีก็อยาฟังย่อยไว้หูฟังหูเบิ่งสักก่อนเด้อแม่เด้ออดสังแอนกินข้าตังขิงอดสังแอนกินลิงตังกระต่ายอดมาฟังธีรวัฒน์คนผู้หายโอ้ยซ้ำพอ ผู้เพิ่นดี มาเมื่อนี้ด้วยความเมตตากรุณา ด้วยความหักความแพง ของทางท่านผอ.เมื่อนี้มาฝากเป็นลูกชายนำจากคนในเด้อให้กระยาเป่าตีดีกระยาฝ่ายองหมอลำสีดีได้กระยากับคนฟังหมอลำสีดังได้กระยากับแรงเชียร์แรงใจของพ่อแม่พี่น้องในรูปแบบของหมอลำกลอนประยุกต์ยกแรกแห่งหมานพระท่านวลายใหญ่ห่างล่องเครื่องล้อไม่ใส่กันเบื้องอาจารย์เสียงยาว ผู้สาวนางขอมหัวอยู่เดี๋ยวพ่อแม่นางตากแดดที่แม่นั่น <laughs> มาเด้อแม่เสาเด้อ ครับผมเอามาใจตรงกันแต่สายเปย์สายใจได้ด้วยป่ะนะ <laughs> เดี๋ยวจัดให้นะครับ ขอเสียงคนมามีผัวนะ ผู้มาจากเชียงใหม่ตะนะ พูดน้อยๆกับมีหัวจิตหัวใจอยู่ในหลาตะ คนตัวเล็กแต่ใจใหญ่ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับดังเครื่องมาฟังหมอลำธีรวัฒน์โดยเฉพาะ ไว้ได้พอเนอกบัดนี้เนาะ ทำน้อยพะนะ <laughs> ธีรวัฒน์มาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปวาน มาเอาแนวหมอแคนสวนคนขี่ขันไว้ไว้ถ้าเทือนสวย ออกกำลังกายวันละนิดจิตจะแจ่มใส กำลังกายไม่มีขายถ้าอยากได้ให้ทำเองนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับโอเคครับ หอมแน่พะนะ รวยแล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเงินไหลนองทองไหลมาจ้า อาพระอาจารย์รีบว่าจังได้
เบิ่งใกล้ๆแล้วคือผู้ดีผู้งามแท้
ว้ายก็ธรรมดาอะไรเนาะ คนผู้น้อยคือนาทั้งดังคมนี่ละคนตัวเล็กแต่ใจใหญ่ผู้น้อยตาฮักก็
แอกอันอายมักคนจังสี่ล่ะ
อาระเมลาวันนี้วันนี้ได้วันนี้ประทำบุญหนุนทรงได้วันนี้ประทำบุญหนุนทรงนี้เมื่อเราส่งทางจะทำไปละของสิ่งของเหตุที่ต้องอรังศาสนาพุทธบริสุทธิ์จิตใจเป็นจิตใจไปแทงท่าไม่พร้อมคนนั้นเออมาหบมาห่ม มาห่มซุ่มใส่เอาแดดลำฟังเจ้าคุณลาประเพิ่นเทศเนเพิ่นเทศเนท้าใบลาเขารับพรพรหยับนับครับบ่อีพี่น้าเพิ่นยับทาเป็นสัพพีเป็นสัพพีกาพันลูกไว้อนุโมทนา นาให้กะมีใจเผยแผ่กระแสทำสับซึ่งว่าดีละพร้อมสู่คนผู้ตาต้นจะภาพใจดีผู้ตาต้นจะภาพใจดีถึงบุตตาถึงบุตตีถึงบุตตีกะถึงว่าลำเล่นเราปักสัตว์ให้กะมีใจพับภาพรำบะทุกภาวะลาหลอดตอนไว้เพิ่นอยากได้กะบาเพิ่งกองบุญเพิ่นอยากได้กะบาเพิ่งกองบุญแม่นผิดทูนแม่นลุงไปแม่นลุงไปกะเพื่อละบุญหนุนคำหานันเด้อมาลำมาลองมาละก็เป็นเงินไหลสบายนะเด็ดสบายดีกว่าไงหลวง ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอบคุณหลายๆครับโอ้ยสั่งมาเกิดท่านกัน หมดยา <laughs> เดี๋ยวจัดให้นะครับพี่สาวสุดสวยครับ อารเมผู้ทักทวงผู้ทักทวงหากว่าขัดใจก็บ่ไม่ไผ่ขัดหัวกระทั่งละไข่หรือไผ่มีหันเออตั้งใจใส่เหลี่ยมใส่เหลี่ยมว่านากันทุกความเฮ็ดเดือเมลาอย่างกะภาวะเหละด้วยกวยทางผู้จัดเท่าน้ำจัดเท่าน้ำว่าเด้งแขกทางไหลผู้ลามาโฮมแม่นปัจจัยว่าอีกน้ำเต็มที่ที่ระวัดลามาลำวันนี้สาวเพ็ญศรีลามาลำวันนี้ปลายคนเป็นหมู่กันเลี้ยงดูเดือแม่นรับตอน ว่าเตรียมพร้อมสู่แนว งานมีเกียรติมีศักดิ์มีสีได้เหมือนงานท่านผอ.เด้ ตั้งแต่มาหา เดาเงี้ยเดาเงี้ยใครบอกว่าย้อนงาม
เอาก็ยอดนี่แหละนี่แหม่ คนขาสั่นยอดมันคือดาว
ๆคนขาสั่นยอดมันคือเดา เอาสั่นละเกิดมาเตี่ยมาตำไหลแม่เอ้ยมาแค้นข่อยก็ได้
เฮียก็มีค่อยอยู่ได้ล่ะ
ผู้เซลลามาลำไม่มีผู้เซลลามาลำไม่มีสิ่งของดีๆก็หันยุคมาส่ง คือยุคคู่ก็ตรงคือยุคคู่ก็ตรงลามาผมตกลงแต่งตัวได้ เสสับลักมาทันใจ เสสับลักมาทันใจละแสดงเดไว้ไม่นานเกินรอแสดงเร็วไว้ ไม่นานเกินรอ ลุกขึ้นฟ้อนกับธีรวัฒน์งวดสิมาให้ถึงสามโตจังๆเด้อคุณนายสาธุ <laughs> ขอเสียงคนที่สิถึกงวดสิมานี่เนี่ยสามโตจังๆขอเสียงเศรษฐีปี59หน่อย สมพรปากเด้อคนนายเด้อ พอเสร็จเลยพอเสร็จเลยมาแนวละไดครบคู่ถึงคุณอย่างลามาถึงคุณปู่กตายังมักเราไปค่อยถาเบิ่งเฮาลูกตาบาน้อยอ่อนนอนตาอยากหูชักเดินเป็น mor lam เป็น mor lam โบที่ลำบันนี่เสียลามาดีหรือให้ไปถึงใจหรือบ่หนูวันเอ่ยยาย อาเดิมไม่ภาพกันรอแม่นอยู่ทาวดนเหลวดังคอยลาภาษาซ้ำหน่อยไปสิ่งโฮเซลดังเป็นเทวเดลเป็นเลียงลอยเรียงลอยเรียงลอยเลี้ยงและกระพองซุ้มไข่ข้าไปลาถึงสามตัวบาลามาเตรียมขึ้นโอถึงผู้มาถึงผู้ห้องซอยทากะเรามีเนาะจากนี้ไปซุ้มบางซุ้มสาวเพิ่นหันเดือกระพากันคุยเป็นกันคุยสิงสมดีซ้ำพอฟังลามแม่นถึงเบาถึงบ่ไปคุยสาน้ำในโอไดมาน้ำไม่ว่าบ้าบ่กาเบากาบ่ไปค่อยยิ้มเบิ่งเอาย้ำผู้ถ้าไปทำทางเร็วนี่ย้ำผู้ถ้าไปทำทางเร็วนี่ลาไปที่แล้วมอกะเบิ่งลำถึงอ่างวันตาเสียไปแทนเสียงเบาอ้อยหนูวันเดือยายเอ้ย อาดำไม่ยิ้มหันได้กระใส่กะไปหน่อยหน่อยไปเฮละยาวทั่วคิดมิดอิงที่ข้าบาลาบอน มิดอิงที่ข้าบาบอนปนำอยากผู้จักขาดาแม่นความนำความนำละบากันเอาซุ่มกินละไปหากันใหญ่ให้นำเด้อนั่นละเด้อนั่นเด้อให้อันนาให้นั่นนานั่นนาให้เห็นใจผู้แต่ซุ่มเจ้าผู้กินผู้มักก่อนผู้มักดินผู้มักดิกะดินใส่ไปเลยผู้มักดิกะดินใส่ไปเลยอย่าบาซุ่มละบ่นังฟังทางก่อนพ้นเฮานี่บ่คือกันดอกแม่คนเฮานี่บ่คือกันดอกแม่บ่ว่าเกลาบ่เท่าไว้รุ่นโหดลานผู้หลังคนก่อนสิบอกคาเดอร์แม่นจากปากกามาเบิ่งลำก่อนกะต้องทอคาเดอร์แม่นจากเกมจากเกมมาป้าลำได้ผู้หลังคนกับพลังไว้แม่นมาป่าบายำใส่ยำดีเด่นมักจำเด้อแม่นหมู่มีพวกกันเร็วจังมานั้นนั่นละนานอนนวลนาง ละนานอนนวลนาพนา นวลนางเอ้ยเลยไปหน้าไปหาก่อนมาต่อแล้วไปหน้าไปหาก่อนมาต่อเอาละเนาะหันนี่กะฟังบันบอนเดิน สีหน้านวล แคนมวนไว้ก่อน ทอนี้ นา ครับยกหน้าที่จัดให้ทันทีเลย ต้องเขียงลองไม่ซื่อๆเด้แม่ อะ โอ้เชียวติแม่สวัสดีครับแม่เชียว <laughs> อะ
ไอ้สอยสะก่อนถอมาล่ำก่อนมากับสอย การสอยนี่พี่น้องเอ้ยหาสอยไปจังไดจังนึงกะขอโทษขออภัยเด้อเมื่อนี้ในโรงเรียนบ่เป็นในวัดดอก
ไปได้ โอ้ยเปียกเว็บทันละไม่ไปอ่ะ
<coughs> จ้างมาขาดตัวแล้วตัวไม่ไหม เพิ่นว่าสมัยนี้สมัยพัฒนาการ จังแม่นรัฐบาลเนี่ยเพิ่นจังซอยเหลือประชาชนเฮานี่เพิ่นจังบอกราษฎรให้นี่เฮานี่ให้ใส่หมันใส่ห่วงพะนะ ลูกยังซี่กะจีบ่ได้ไหลรู้ไหลลวงในอันสีกันได้ทุกวันเห็น ทำมันแล้วก็สนุกทังกันสนุกนำสนุกแท่งทะละพี่น้อง แม่นจีเฮ็ดเหมือดแห้งนะก็บ่มีดอกลูก เฮ็ดจนว่าห้องอูกอูกจนขาสี่ขาสั้นเลยสนุกเด้าสนุกดันก็บ่มีทางปากนี่ ขออย่างเดียวซุ่มผู้ชายของเฮานี่ครับจะให้ค่อยลุยเขาดากเขานั่นก็เป็นพ่อ เพราะว่าดากนั้นคุณหมอเพิ่นบ่ได้ใส่หัว นี่ก็สอย เอิ้นฟังลำสละละ